ครับอันนี้โรงแรมรามาดาที่เราพักเมื่อคืนนี้นะครับ เนี่ย เคาน์เตอร์หน้าโรงแรมมีห้องเบียร์ นะ โรงแรมแห่งนี้เขามีสระว่ายน้ำด้วยนะครับ มี entertainment สระว่ายน้ำ นี่ฮะ สระว่ายน้ำนี้ในร่มนะฮะ แล้วก็มีอยู่ข้างนอกด้วย เข้าใจว่าเปิด อันนี้ก็คือห้องอาหาร บุฟเฟ่ ที่เราจะมาทานกัน ในเช้าวันนี้ เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะ restaurant บุฟเฟ่ของรามาดา นะครับ ห้องอาหารบุฟเฟ่ก็ ประมาณนี้ ขนมปัง มีโยเกิร์ตด้วยนะครับ น้ำส้มเครื่องดื่ม กาแฟ เนี่ย นอกจากนั้นก็มี อันนี้คือไข่ดาว ไข่ นะครับ แล้วก็นี่ แฮม น่าจะเป็นไส้กรอกอ๋อ มะเขือเทศ ผักสลัดต่างๆชีสหลากหลายชนิด นะครับ อันนี้ก็ ผลไม้ ครับ ส่วนอันนี้ ก็ดูแต่ละอย่างนะครับ ไข่ต้ม ไส้กรอก อันนี้นอกจากเราทัวร์ไทยแล้วก็ยังมีทัวร์จีน ทัวร์ฮ่องกง อันนี้น่าจะเป็นซุป ห้องอาหารกว้างนะฮะ มีด้านนอกนี้อีก หลากหลายทีเดียว โรงแรมรามาดา
อเมริกาขายไข่อเมริกานี่โคตรเลย บอกยี่สิบห้าบาท
Domnul tot filmează pe aici.
นี่ โอเคครับห้องอาหาร ดีทีเดียว